สมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี ล่าสุดคุณผู้ชม ปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ทำงานเร็วมาก ล่าสุดคือจับกุมตัวผู้ก่อเหตุได้แล้วนะฮะเขาบอกว่าเป็นชายต้องสงสัยและตอนนี้ มีความชัดเจนมากที่สุดว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับการตายของพยาบาลคนนี้
อืม
ผู้ชายคนนี้เป็นบาร์เทนเดอร์ฮะตำรวจคุมตัวแบบ
ค่ะ ป้องกันการเข้าออกของคนในพื้นที่ก่อนนะคะเพื่อสกัดจับเดี๋ยวตามเรื่องนี้กันเต็มๆได้ไปดูที่จังหวัดกำแพงเพชร
อืม
รู้ว่าคนก่อเหตุเป็นใครไปแจ้งความแล้วแต่คดีก็ไม่คืบหน้าสักทีสุดท้ายเลยตัดสินใจร้องขอความช่วยเหลือกับสื่อมวลชนด้วยอีกแรงนะคะเพราะว่าสิ่งที่เธอโดนผู้ชายคนนี้ทำรุนแรงเกินไปเตะต่อยตบไม่พอจิกหัวลากไปกับรถมอเตอร์ไซค์อีกต่างหาก
คือพี่อยากให้พี่ณรงค์ศักดิ์ลองคิดดูนะถ้าถ้าผู้หญิงเนี่ยเมียพี่จิกหัวพี่ลากไปกับมอเตอร์ไซค์เนี่ย พี่จะคืนดีกับเขาไหมแค่คิดกลับกันเท่านั้นเอง
อืมค่ะ
เรื่องในครอบครัวเราไม่ก้าวล่วงเนาะ
เจ็บก็เรื่องนึงนะอายด้วยอย่าลืมนะไปทำเขาตรงที่ทำงานน่ะนายจ้างเพื่อนร่วมงานเห็นหมดเลยอ่ะ
อ่า ใช่ อืม อ้าวคุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้เขาบอกว่าจากเรื่องผัวเมียมาต่อกันที่เรื่องของเพื่อนที่เคยรักเป็นเพื่อนเก่าแก่รักกันมากสุดท้ายไม่รู้ขัดแย้งอะไรกันเจอกันอีกทีหนึ่งดวลปืนเสียงปืนนี่ดังสนั่นเลยฮะ คือศักดิ์ศรีมันหยามกันไม่ได้สุดท้าย เป้าแตกเลย
โอ้ยมันน่ากลัวนะคะ
<laughs> อ๋อ อืม
คือต่อให้ไม่โดนจุดสำคัญหรือเฉียดผิวหนังเฉียดขามันก็น่ากลัวเหมือนกันคุณผู้ชมคะนางจิ๋มเป็นแม่ของนายโอหนึ่งในผู้ก่อเหตุนะแล้วก็เป็นย่าของแก๊ปกับแฮมเดินทางมาที่โรงพักคือแก๊งนี้เป็นแก๊งก่อเหตุตอนแรกคุณย่าบอกว่าฉันก็ไม่รู้ว่ามันเกิดเรื่องอะไรกันนั่งกินเหล้าอยู่รู้ตอนที่หลานๆเนี่ยโทรมาบอกจริงๆนะ
แต่มันมีอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่เพื่อนให้ข้อมูลมาเขาบอกว่านอกจากเรื่องของปมรักสามเศร้าที่ดาบโจ๊กยิ่งยงเขามีเมียอยู่แล้วอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรแล้วคุณปัทมาจับได้นี่ประเด็นแรกอีกประเด็นหนึ่งคือมีรายงานนะฮะอันนี้เป็นรายงานข่าวบอกว่า เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองไหมเพราะดาบโจ๊กเคยให้เงินกับคุณปัทมายืมไปแล้วยังคืนไม่ครบตำรวจไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งนะเดี๋ยวคงต้องมีการสอบปากคำรวมไปถึง
ค่ะ อืม
เชิญภรรยาของดาบโจ๊กที่กำลังเดินทางจากกำแพงเพชรมาที่พิษณุโลกที่เกิดเหตุเนี่ยมาสอบปากคำอีกทีหนึ่ง
ก็จะได้ดูปมชัดๆนะคะว่ามันมาจากเรื่องอะไรกันแน่ส่วนที่อยุธยาค่ะตำรวจเนี่ยไปเจอรถต้องสงสัยคันนึงจะขอตรวจตอนแรกให้นะให้ตรวจใบขับขี่
อืม อ่า
ใบขับขี่มีก็ไม่เป็นไรทีนี้ตำรวจขอตรวจสอบเพิ่มเติมปรากฏว่าเร่งเครื่องหนีไปเลยค่ะทำให้ตำรวจไล่ตามไปติดๆสุดท้ายไม่รู้จะวนรถไปไหนหนีเข้าปั๊มน้ำมันเลยโดนตำรวจจับได้
บริสุทธิ์ใจ อ่า
มันมันต้องมีอะไรสิ แล้วเราคนที่ไหน
จากบริเวณสี่แยกตรงนี้เลยยังไม่สามารถตรวจสอบได้ว่าเขามีปมปัญหาอะไรมาก่อนหรือเปล่าแต่ดูนะโอ้โหชาวบ้านเขาก็ไม่กล้าเข้าไปห้ามไงก็กลัวดูสิ
จะหนีก็หนีไปไหนไม่ได้มันติดไฟแดงอยู่ตรงนั้นนะคะคุณผู้ชม
อืม อืม
นี่เหตุการณ์นี้ขนุนลูกเดียวเอามีดมาฟันกันแขนเกือบขาดนะคะ พ่อหนุ่มคนนึงค่ะก็ไม่ได้หนุ่มมากหรอกเอาขนุนไปขายให้กับผู้หญิงคนหนึ่งทีนี้ขนุนนะมันเริ่มมีกลิ่นฉุนแล้วผู้หญิงคนนั้นเขาก็เลยไม่ซื้อเพื่อนของผู้หญิงคนนั้นก็มาทักว่าอุ้ยเอาของเน่ามาขายทำไมเจ้าของผลไม้โมโหเอามีดไปฟันเขาคนโดนฟันก็ไม่ยอมคว้ามีดในร้านส้มตำฟันคืนเจ็บทั้งสองฝ่ายนี่ขนุนลูกนี้ตัวต้นเหตุแต่เปลือกมันคล้ำแล้ว
โอ้โห
อ๋อแล้วเขาว่าเราเหรอด่าเราป่ะ
เขาไม่ได้ด่าหนูเขาด่า
สรุปก็คือต้นเหตุมาจากขนุนเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมทีนี้ทางตำรวจบอกว่าเรียกสองฝั่งสองฝั่งที่ทะเลาะกันก็คือทางฝั่งของคุณบุญมีแล้วก็คุณไพบูลย์เนี่ยอ่ะแต่ตอนนี้ต่างฝ่ายต่างให้ข้อมูลไม่ตรงกันเรียกมาสอบถามแล้วแต่ว่าเดี๋ยวจะเก็บข้อมูลจากพยานแวดล้อมอีกทีหนึ่งนะคะและจะดูว่าเรื่องนี้เข้าข่ายพยายามฆ่าไหมเป็นเรื่องใหญ่เลยนะคะ
ครับ ไพบูลย์อืม ครับ อืม อ๋อ โอ้เอาคุณผู้ชมขยับไปดูที่นครราชสีมาแล้วเขาบอกว่าเรื่องนี้จากเรื่องเล็กๆแล้วมันบานปลายกลายเป็นเรื่องใหญ่เพราะสามสาวไปเที่ยวสถานบันเทิง
ค่ะ
น่าจะเติมเงินมาหนักอะ แล้วก็เรียกแกร็บให้ไปส่งที่โรงแรมระหว่างทางออกไปได้ไม่ถึงห้านาทีนะฮะโอ้โหคุณผู้ชมอาเจียนเต็มรถเลย เท่านั้นแหละคนขับก็จอดแล้วก็ลงมาดูแล้วก็เจรจาค่าเสียหายเพราะเดี๋ยวเขาต้องไปล้างรถต้องรื้อพรมใหม่แล้วก็เอารถคือมันยังวิ่งไม่ได้หรอกวันสองวันนี้กลิ่นมันว่า แต่สภาพนี้คือเลอะมาตั้งแต่ที่เบาะลามมาจนถึงข้างนอกรถ
อืม
แล้วทางคุณพิพัฒน์บอกว่าเห็นคือบริเวณเบาะแล้วก็บริเวณกางเกงของสามสาวเนี่ยน่าจะปลิ้นมาหนักนะเพราะกางเกงเปียกเหมือนกับปัสสาวะออกมาด้วย
โอ้ยแล้ว มันต้องทิ้งรถเอาไว้อ่ะกว่ากลิ่นมันจะหายไปอ่ะ
เออ ใช่คือแล้วบอกเขาบอกเลยเหมือนกับธาตุไฟแตกเลยไม่รู้ดื่มมาขนาดไหน
น่าจะหนักมากจริงๆอ่ะไม่งั้นร้านแรกไม่ประเมินมา สามพันห้าร้อยคุณผู้ชมคะที่มหาสารคามพระลูกวัดถูกร้องเรียนว่ามีคนมามั่วสุมเต็มกุฏิพอไปตรวจอ้าวยอมรับว่าใช้ยาเสพติดขยายผลต่อว่าไปเอามาจากไหนไปเอามาจากพระรุ่นพี่ภายในวัดเดียวกันทำให้เจ้าหน้าที่ต้องรีบไปตรวจตำรวจเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุไปตรวจสอบเพิ่มเติมแล้วนะคะรวมถึงกำลังจะเร่งตรวจสอบว่าตัวชายเร่ร่อนที่โดนชนเนี่ยเป็นใครกันแน่เพราะชาวบ้านตรงนั้นเขาก็ไม่รู้จัก
อืม ครับ อืม
คืออย่างน้อยจะได้ตามญาติมาดูอาการบาดเจ็บหรือให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้
ครับ ขยับไปดูที่สุรินทร์คล้ายๆกันคุณผู้ชมแต่มันเป็นเขาบอกว่าเป็นการเจอกันระหว่างเวฟแซดกับเวฟร้อยสิบเจอกันกลางแยกเลยแล้วดูนะฮะไม่มีใครชะลอไม่มีใครมองใคร
อ๋อเสพมีบ้องกัญชาอยู่ใน
ครับมีแต่แต่ว่า
ก็หลักฐานค่อนข้างชัดนะครับเกลื่อนในห้องเลยซึ่งตำรวจก็บอกว่านี่อาจจะเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้
อืมอืม
ชาวรัสเซียคนนี้ตัดสินใจกระโดดลงมาหรือเปล่าหลอน
เนาะเพราะไปเจอหลักฐานการใช้อยู่ภายในห้องจริงๆคุณผู้ชมคะมีอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์ชนคนเดินเท้าคนก็ไม่ได้เดินอยู่บนฟุตบาทนะคะเดินอยู่ตรงพื้นถนนข้างล่างส่วนมอเตอร์ไซค์ขับขี่มามาด้วยความเร็วชนแรงมากตัวคนเดินเท้าบาดเจ็บแต่คนขี่มอเตอร์ไซค์เสียชีวิตค่ะ
อืม
เพราะถ้าเถียงอีกเดี๋ยวข้อหาจะมาอีก
เรียบร้อย อ๋ออ้าวก็ คือจริงๆแค่เรื่องความเร็วเนี่ยอ้าวมันโดนกันธรรมดามันเรื่องปกติก็จ่ายค่าปรับไปก็จบนี่
ค่ะ
หาเรื่องใส่ตัว
แล้วเดี๋ยวนี้นะเขามีเทคโนโลยีกล้องตรวจจับมันโหชัดมากทะเบียนความเร็วคำนวณมาให้เลยเถียงไม่ออกเหมือนกันนะ
อืม แต่อันนี้ในมุมของผู้ใช้รถใช้ถนนนะถนนบางเส้นเป็นถนนใหญ่แบบมอเตอร์เวย์โล่งๆเลยเขากำหนดอ่ะเก้าสิบให้วิ่งเก้าสิบโอ้โหมันช้าไปหรือเปล่าโดนจับมาล่าสุดคือขับมาร้อยเดียว
อืม
โดนจับเพราะเขาห้ามเกินเก้าสิบ
แล้วไปเถียงเขาแบบเมื่อกี้ไหมอ๋ออ๋อโอเค
ไม่เถียงไม่เถียงก็จ่ายสแกนจ่ายเรียบร้อยเลยว่าใบสั่งมาบ้าน
ค่ะ
คุณผู้ชมพาไปดูที่ภูเก็ตอันนี้ต้องส่งใบสั่งไปที่บ้านเหมือนกันเพราะเอารถป้ายแดงมาแล้วดิฟหมุนไปหมุนมาโชว์ของฮะคุณผู้ชมกลางลานจอดรถเลยลองดูนะคือทุกคนก็วิจารณ์กันขมเลยว่าแม่มันจะห้าวไปถึงไหนเนี่ย
อุ้ย
ช่วงประมาณบ่ายสองครึ่ง ก็มีรายงานบอกว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็มีการแจ้งว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจมาแต่รถไม่อยู่แล้ว
ค่ะ แล้วเป็นชาวต่างชาติจริงๆเพราะว่าพอรถหยุดปุ๊บเออผู้ชายชาวต่างชาติสองคนลงมาจากรถใช
อืม เดินลงมาเออ่ เนี่ยแล้วตัวมันเริ่มเลยทั้งคู่เลยแล้วดูนะฮะแต่แม่ คนก็คอมเมนต์กันนะบอกว่าที่เราเชิญเขาเข้ามาเที่ยวบ้านเราเนี่ยโอ้โหดีๆทั้งนั้นเลย
อืม
โอ้ยนี่รถแรงเลยนะรถฟอร์ดมัสแตง
คน คนเข้าเขาตั้งคำถามไงคะว่าโอ้ทำไปทำไมเพราะว่าตรงนี้มันเป็นลานจอดรถก็จะมีรถคันอื่นจอดอยู่แม้ว่ายังไม่ได้เต็มลานก็เถอะแต่มันก็เสี่ยงที่รถสะบัดแล้วไปชนกับรถคนอื่นเขาส่วนที่ขอนแก่นค่ะสายลับไปล่อซื้อหลังจากพบว่าบ้านหลังหนึ่งใช้เป็นที่ในการค้าบริการของเพศชายเลยนำกำลังไปล่อซื้อค่ะพอเข้าไปตรวจสอบเจอจริงๆชายต่างด้าวล่อนจ้อนอยู่ภายในห้องเลยค่ะ
อืม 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 เพราะเขาบอกว่าคือมันก่อความเดือดร้อนรำคาญไปนั่งปักหลักพอนักท่องเที่ยวเดินผ่านไปเกาะแขนเกาะเออไปตื้อจากให้เขาซื้อบริการแบบนี้
โอ้ ค่ะ ไปตื้อเขา อ๋อเราก็อ่านข่าวแบบนี้หลายรอบนะสุดท้ายครั้งนี้เจ้าหน้าที่จับกุมและดำเนินคดีนี่ยังอยู่ที่ชลบุรีนะคะคุณผู้ชม
อืม สักที ครับ
คนที่จัดงานวันเกิดเนี่ยตอนแรกเอ๊ะไปจัดในผับดีไหมเฮ้ยแต่เพื่อนบางคนอายุไม่ถึงเข้าไม่ได้อยากกันนั้นเลยเช่าพูลวิลล่าเปิดไปเลยดีกว่าพอเราเช่าแล้วกรรมสิทธิ์ในการเข้าอยู่มันเป็นของเราเอาเพื่อนเข้ามาได้มั่วสุมยาเสพติดกันในบ้านเนี่ยมีห้าสิบห้าคนนะคะตรวจปัสสาวะมีสารเสพติดสี่สิบเจ็ดคนทางเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบคือข้างในอ่ะกำลังเคิมงงๆกันอยู่เลยค่ะคุณผู้ชมอยู่ในสภาพนี้หนีไม่ได้ไปครั้งนี้เจ้าหน้าที่จับกุมและดำเนินคดีนี่ยังอยู่ที่ชลบุรีนะคะคุณผู้ชม
สักที ครับ
คนที่จัดงานวันเกิดเนี่ยตอนแรกเอ๊ะไปจัดในผับดีไหมเฮ้ยแต่เพื่อนบางคนอายุไม่ถึงเข้าไม่ได้อยากกันนั้นเลยเช่าพูลวิลล่าเปิดไปเลยดีกว่าพอเราเช่าแล้วกรรมสิทธิ์ในการเข้าอยู่มันเป็นของเราเอาเพื่อนเข้ามาได้มั่วสุมยาเสพติดกันในบ้านเนี่ยมีห้าสิบห้าคนนะคะตรวจปัสสาวะมีสารเสพติดสี่สิบเจ็ดคนทางเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบคือข้างในอ่ะกำลังเคิมงงๆกันอยู่เลยค่ะคุณผู้
จริงๆมันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแหละเขาเชื่อแบบนั้นเราก็ไม่ก้าวล่วงอะเนาะแต่ว่าสุดท้ายเมื่อมีการตายที่มันผิดธรรมชาติเนี่ยเขาก็ต้องนำร่างไปส่งชันสูตรตามกระบวนการขั้นตอนของกฎหมาย
ค่ะ ใช่กระบวนการยุติธรรมขั้นตอนมันเป็นแบบนั้นนะคะเพื่อความกระจ่างด้วยว่าสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงมาจากอะไรเพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาจะลงในใบชันสูตรเอาไว้เลยส่วนเหตุการณ์นี้ผู้หญิงคนหนึ่งค่ะลืมลืมเอากุญแจออกมาจากมอเตอร์ไซค์เสียบคาเอาไว้หวานหมูโจรเลยค่ะโจรก็เลยขโมยรถมอเตอร์ไซค์และเอาไปชำแหละทีนี้เจ้าของเขาเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดเลยตามไปถึงที่เลยค่ะเพื่อไปเอารถตัวเองคืนกล้องวงจรปิดจับภาพตอนแรกเขามีเอกสารครอบครองหลักฐานมันชัดเลยค่ะ
อืม อืม ครับ อืม เออ คุณผู้ชมพักแป๊บเดียวแล้วช่วงหน้านะฮะเขาบอกว่ามีเหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้นเมื่อทหารยิงกันเองแล้วบาดเจ็บสาหัสนะฮะคุณผู้ชมนักรงนักเรียนวิ่งแตกตื่นหนีตายออกมาเลยมันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวมาตามช่วงหน้าครับ
พบกับซีนูนิวโฟอีฟโบกี้ไลออนไดซ์และบอยแบนด์ from ดี เอ็ม ดี Music วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้ที่ One Bangkok Forum กดบัตรที่เคาน์เตอร์เซอร์วิส All Ticket ทุกสาขาทั่วประเทศ Cry Flower Music
ประตูสู่การเรียนรู้ของลูกอยู่ที่คุณเลือก เลือก เอส ยี่สิบหก Go Pro ยู เอช ที กล่องนี้ที่ผสม Alpha Sphingomyelin สูตรที่เหนือกว่าสูตรเดิม ให้เขาได้ค้นพบสิ่งใหม่ๆ ซื้อเลย
ยาดมตราไผ่คู่ งานยุ่งหัวฟูไผ่คู่ดีกว่า อากาศร้อนฉ่าถามหาไผ่คู่ ทำใจร่มๆและดมไผ่คู่ คนสวยมีไว้ดู ไผ่คู่มีไว้ดม ยาดมตราไผ่คู่
เคยลองทุกอย่างที่ว่าดี แต่ผมก็ยังขาดหลุดร่วงเยอะอยู่ จนได้ใช้แชมพูไบโอเวทก็เห็นผลค่ะ
เพราะไบโอเวทสกัดจากสมุนไพรถึง เจ็ด ชนิด
ช่วยลดผมขาดหลุดร่วงทำให้ผมดูแข็งแรง นุ่ม สวย
แชมพูไบโอเวทช่วยลดผมขาดหลุดร่วง
วันหนักๆของเจมส์ลุยโคลน สู้คราบหนัก เลอะแค่ไหนก็ไม่กลัว
เจมส์ใช้บรีสูตรเซรั่มเข้มข้น
ด้วย Ultimate Serum ช่วยขจัดคราบหนัก หอมนาน สี่สิบห้า วัน สะอาด หอมสุด
ใหม่บรีสูตรเซรั่ม
เสียวฟันแบบนี้ยาสีฟันธรรมดาอาจไม่พอ ต้องนี่เลย Sensodyne Multi Care ด้วย สาม พลังช่วยปกป้องฟัน ช่วยลดการเสียวฟัน ลมหายใจหอมสดชื่น ครบคุ้มด้วย สาม พลัง ใช้ได้ทุกวัน
ลักกี้นากา นาคาจตุมงคล
คู่ซ่าปลาลุยสัปดาห์นี้ บ้านมือสองที่มีผีมาอยู่ด้วย จนทำให้คนในบ้านป่วยติดเตียง
บ้านหลังนั้นชายสามมันมีอยู่แล้ว
เห็นผู้ชาย รูปร่างสูงประมาณยี่สิบกว่าเขามายืนมอง
เขาก็จะมีวิญญาณคนแก่ใส่ใส่ชุดขาวเดินอยู่ในบ้าน
ติดตามเรื่องราวทั้งหมดไปพร้อมกันเสาร์นี้
ทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่
อมรินทร์ทีวี จะเกลียด จะรักหน้าร้อน ก็ซาด้วยกันได้ เป๊ปซี่ซาหน่อยไหม
ครั้งแรกจากสถาบันวิจัยพอนส์ใหม่ Pond's Ultra Light Gel ที่ผสานพรีไบโอติกนับล้าน ด้วยนวัตกรรมเซราไฮยามิโน ช่วยล็อกสมดุลความชุ่มชื้น ผิวดูอิ่มน้ำ ฉ่ำเด้งนานหนึ่งร้อยชั่วโมง Miracles Happen
Carrier X Inverter Plus คิดถึงระบบฟอกอากาศให้สะอาด
Happy Happy Pop Now
เครียด
Happy Happy Pop Now ต้อง Pop Now ฮับกรุบกรอบรสช็อกโกแลตเข้มข้นอร่อยเต็มคำป๊อปความสนุกได้ทุกที่ อร่อย happy ได้ทุกเวลา
Happy Pop Now
Carrier X Inverter Plus คิดถึงระบบฟอกอากาศให้สะอาด
เนสกาแฟ Blend and Brew เอสเปรสโซ่ roast เข้ม อร่อย เข้ม ลองอีกทีพี่
อร่อย
งั้นอร่อย เข้ม
เข้ม เอา อร่อย
ยังไงพี่
ทั้งเข้มทั้งอร่อยซองเดียวจบ
จบป่ะ
สนับสนุนโดยแพ้อากาศน้ำมูกไหล มูกฟี่ ยาเม็ดแก้แพ้ ลดน้ำมูกคลอเฟนิรามีนอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา น้ำมันเครื่องเอเนออส น้ำมันเครื่องจากญี่ปุ่น
สวัสดีครับ เรื่องมรดกนี้ไม่เข้าใครออกใครอย่างเช่นที่สุราษฎร์ธานีล่าสุด
ครับ
มีพี่น้องต่างต่างพ่อ
อืม อืม
พ่อเดียวกันแต่ว่าต่างแม่ทะเลาะกันเรื่องมรดก ยี่สิบห้า ไร่นะครับคุณผู้ชมจนเหตุการณ์นี้ทำให้เขาต้องยิงกันแล้วยิงหลานไปด้วยหลานตัวเล็กสามขวบเท่านั้นเองก็โดนยิงเข้าคางไป
เป็นคนฝันก่อนใช่ไหมว่าฝันว่าพี่ถูกยิงตายถูกฆ่าตายแล้วก็ไม่คิดว่าคือพอคุยกันเฮ้ยเดี๋ยวมันก็ผ่านไปแล้วสุดท้าย
อืม ค่ะ
แฟนตายจริงๆ
ต่อมาครอบครัวเดินทางไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณนะคะคุณผู้ชมญาติเศร้ามากเพราะว่าเอาเสื้อผ้าชุดที่คุณบดิศรผู้เสียชีวิตชอบใส่อย่างกางเกงยีนแล้วก็เสื้อสีเหลือง